ใช่เนี่ยต้องถูกเห็นไหมแล้วก็ตาคนสุดท้ายเนี่ยที่ผมติง ผมติงเรื่องตาเวลามอง คือมันสบตาต้องทั่วอย่าไปสบข้างนู้นข้างเดียวมันทำให้ผมสงสัย ว่าทางข้างนี้ไม่สวยหรืออย่างไร ใช่ไหมเพราะว่าผมสังเกตไม่ค่อยมองมาทางนี้เลยหรือเป็นเพราะผมยืนอยู่ก็ไม่รู้อะไร เออมันไปปวดมองสบแต่ข้างนั้นผมก็พยายามมองว่าใครสวยบ้างอะไรเนี่ยเออเห็นไหมมันสบได้ทั่วเพราะดวงตาเป็นหน้าต่างหัวใจสำคัญมากผมบอกพวกเราเลย
ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงาน มงคลสมรส
เฮ้ยมีแววมีแววนี่
<laughs> ระหว่าง ท่านมานพกับน้องนุ้ยครับ ทีนี้เป็นข่าวอวยพรของ ฝ่าย พ่อแม่เจ้าบ่าวก่อนนะครับเอาฝ่ายชายก่อนนะครับเพราะเป็น ฝ่ายเจ้าภาพใหญ่ตัวก็ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับ เจ้าเจ้าเจ้าภาพฝ่ายเจ้าบ่าว
เฮ้ยมันต้องคล้องพวงมาลัยก่อนไม่ใช่เหรอคล้องพวงมาลัยก่อน
คล้องใช่ไหมครับ
คล้องก่อนไม่ใช่เหรอเออใช่ไหมมงคลสมรสคล้องอ่ะต้องคล้องคล้องอ่ะเชิญคล้องก่อนแล้วก็เอาเจ้าบ่าวมาแล้วก็คล้องเออ
อ๋อ เอาเอาใหม่รีรีแพ้ใหม่
อ่า คล้องเอาให้สมจริงสมจริงหน่อยแล้วค่อยพูดเออคล้องก่อนคล้องเสร็จแล้วก็ให้พ่อแม่เจ้าบ่าว
ต้องต้องเชิญไปอีกไหมใช่ไหมครับคนคนของคนของผมอะไรต้องเชิญอีกไหม
นะ ไม่ไม่ต้องเชิญเลยนะเอาเลยนะ
อ๋อ อ๋อ อ่ากับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาในงานมงคลสมรสอ่าระหว่าง คุณมานพกับคุณนุ้ยนะครับ อขอเชิญแขกผู้มีเกียรติท่านรัฐมนตรีครับ ของพวงมาลัยให้แก่คู่บ่าวสาวหน่อยครับเชิญครับ กำลังเดินมาแล้ว <laughs> คล้องคล้องพวงมาลัยเลยครับเชิญครับ อ่าคล้องครับอ่าเจ้าสาวก่อนครับอ่า เจ้าสาวก่อนครับ ให้
เออ
ให้ให้เกียรติเจ้าเจ้าสาวก่อนครับ
เอาคล้องก่อนคล้องก่อนอ่าคล้องหน่อย
อ่า
อ่า
โอ้โห เอาช่างภาพช่างภาพอยู่ไหนช่างภาพ เอาเชิญครับ
อย่าเพิ่งลงเดี๋ยวเขาคล้องเสร็จต้องยืนก่อนอ่ะ
อ่าลำดับต่อไปนะครับ ขอให้ประธานในพิธีคือรัฐมนตรี
ได้
ว่า
อวยพร
อ่าว่าการกระทรวงอะไรนะกระทรวง
คมนาคม
กระทรวงคณะมาคณะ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 
อวยพรอวยพร
เดี๋ยวก่อนเอาขอเชิญรัฐมนตรีอวยพรให้คู่บ่าวสาวหน่อยครับและแก่ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
เฮ้ยไม่ต้องลงรัฐมนตรี อยู่ตรงกลางเลย รัฐมนตรีใหญ่สุดแล้วรัฐมนตรีไม่ต้องกลัว
สวย ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว แน่นๆนะ
ไม่น่าเดินเข้ามาเลย
ทางนี้
วันนี้วันนี้
กล่าวสวัสดี แขกผู้มีเกียรตินะครับ คู่บ่าว เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับพ่อแม่ พ่อเจ้าบ่าวแม่เจ้าบ่าวพ่อเจ้าสาวแม่เจ้าสาวนะครับสำหรับ งานวันนี้นะครับเป็นงานมงคลสมรสนะครับระหว่าง
น้องนุ้ย
น้องนุ้ยกับ น้องนกนะครับ ในฐานะที่ กับผมได้มาเป็นประธานในพิธีมงคลสมรสวันนี้นะครับก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอให้คู่บ่าวสาวนะครับ อยู่ กัน ไม่เท้า ถือไม้เท้า นะครับ ถือไม้เท้าเจ้าทองกับบองยอกเพชรมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ขอให้ดำรงเผ่าพันธุ์ ความเป็นมนุษยชาติของ โลกไว้ครับ ขอขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านรัฐมนตรีหน่อยครับ ลำดับต่อไปครับขอเอาฝ่ายไหนดีก่อนครับเอาเจ้าสาวหรือ เจ้าสาวก่อนใช่ไหมครับ อ่าพ่อแม่เจ้าสาวนะ ขอขอตัวแทนครับเชิญพ่อหรือคุณแม่ก่อนอ่าพ่อแม่ก่อนอ่าเชิญครับเชิญหน้าเลยครับ อ่ากล่าวคำขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านวันนี้ครับ เอาชิดๆกันหน่อยครับพ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
พูดได้ก็บุญแล้วครับ ขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาแสดงความยินดีกับบุตรสาวของผม ในวันนี้ สิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
เชิญฝ่ายแม่เจ้าสาวครับ คุณแม่ครับคุณแม่ยังสวยอยู่เลยครับสักนิดครับสักนิด
ก็ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมในงานมงคลสมรสของ <laughs> น้องนุ้ยกับ มานพนะคะ ก็ ขอแม่ก็ไม่มีอะไรนะคะขอ <laughs> ก็ขอให้ ลูกเขยนะคะดูแล แล้วก็ ดูแลลูกสาวให้ให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าลูกคนนี้แม่รักมากนะคะ <laughs> ดูแลมานานนะคะ แล้วก็ขอให้ทนุถนอมนะคะอย่า <laughs> ทนุถนอมค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้โหระดับความสำคัญต่อไป น่าจะเป็นคู่บ่าวสาวอีกคู่หนึ่ง <laughs> สำหรับงานในค่ำคืนนี้ขอเชิญ พ่อแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวครับ สมมุตินะเฮ้ย อาเชิญ
เรื่องจริงไม่ได้ ไม่หนุ่มทำอะไรก็เป็นสมมุติหมด ให้ดูก่อนเออท่านท่านหล่อเขาก็โอเค
อ๋อ เอ่อ กราบเรียนท่านรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ มีท่านแขกผู้มีเกียรติมาเป็นสักขีพยานในงานแต่งงานของลูกชายผมนะครับก็มีลูกชายคนเดียวนะครับ ก็ ห่วงรักและห่วงมากนะครับ ก็กล่าวว่าจะให้บวชก่อนเพิ่นบวชไม่ทันละ ก็สำหรับงานนี้นะครับก็รู้สึกปลื้มปิตินะครับแล้วก็ยินดีนะครับที่จะได้ลูกสะใภ้นะครับ งานนี้หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปก็ต้องกราบขออภัยนะครับเพราะไม่ได้คนจัดงานเป็นเจ้าภาพนะครับเป็นฝ่ายเจ้าสาวขอบคุณมากครับ
ครับ โอ้โหเมนหลักเมนหลักแม่งานขอเชิญแม่งานครับแม่เจ้าบ่าวครับ
ค่ะก็เรียนรัฐมนตรีนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันก็ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานมงคลสมรสระหว่าง ลูกชายกับน้องนุ้ยคือ อนาคตจะเป็นจะเป็นลูกสะใภ้หลังจากนี้ไปแล้วนะคะก็ดิฉันก็อยากจะอวยพรให้นบแล้วก็นุ้ยก็คือรักกันนานๆแล้วก็อยู่ อย่างใช้ความเข้าใจแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดขอให้นบแก้ตัวในงานต่อไปนะคะ
ขอบคุณมากครับโอ้โหสุดยอด สุดยอดของแม่ <laughs> รักรักลูกรักลูกให้ถูกทางที่ยุยงส่งให้ดำรงเผ่าพันธุ์อ๋ออันนี้คู่พระนางตัวเอกขอหอมแก้มไหมครับ หอมแก้มไหมครับ หอมแก้มนะเจ้าบ่าวหอมเจ้าสาวเจ้าสาวหอม อ้าวเอาไหมครับ เอา เอาถ้าถ้าไม่งั้นคนส่งจะหอม ขอเชิญกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ อาจับมือกันหน่อยสิครับจะจับมือเป็นไหมจับอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ย
ตรงนี้ข้ามไปเดี๋ยวมันจะ
ไม่จริงๆต้องยืนเขินอย่างเดียวไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เรามีประสบการณ์แล้วอาเชิญครับ
ไม่ได้ ผมไม่น่ากินกาแฟเลยวันนั้น ครับก็ สวัสดีนะครับ ท่านรัฐมนตรีนะครับแล้วก็
โอ้โหสวัสดี
แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็วันนี้ ดีใจครับจะได้มีภรรยาเป็นของตัวเองแล้ว นะครับก็ก็ ก็ขอขอบคุณนะครับคำสั่งสอนนะครับของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็จะน้อมรับคำสั่งแม่นะครับคือการนี้ถ้ามันตกบกพร่องบางงานเนี่ยเดี๋ยวงานหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ ครับ
สุดยอดนะ พ่อแม่ไม่ทิ้ง
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่แขกผู้มีเกียรติได้เป็นมาเป็นเกียรติร่วมในงาน ในวันนี้นะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าภูมิใจที่มีวันนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้ที่เกิดขึ้นได้ก็มีพ่อกับแม่นะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ คิดว่าจะดำเนินชีวิตไปอย่างมีประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คู่บ่าวสาวหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนักแสดงทั้งหกท่านอ่าเชิญครับขอบคุณมากท่านพิธีกรขอบคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวพ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคร่าวๆเนาะผมไปแบบเห็นใครรัฐมนตรีหรือใครตะกนพ่อเจ้าบ่าวเออสั่นขาอย่างนี้เลย มันมันฝึกได้เขาบอกห้ามก็ห้ามอย่าไปเขย่าขาสั่นขา เห็นไหมเนี่ยมันมันเกิดเขาเรียกอาการที่มันท่าอัปลักษณ์จากการพูดก็ฝึก เนี่ยฝึกผมก็มีมาก่อนนะท่าอัปลักษณ์เพราะนั้นเนี่ยเราฝึกพอพอมันถูกฝึกมาใช้ใช้ได้เห็นไหมมือเมื่อก่อนเขาบอกให้ยืนข้างลำตัวพอเรามันในอารมณ์เราถูกเอามาใช้หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมคำพูดมันถูกเตรียมไว้ใหม่ๆผมก็ท่องหนึ่งสองสามสี่ห้า เห็นไหมเรื่องต่างๆพอเดี๋ยวมันมีประสบการณ์มันจะเอามาใส่เห็นไหมใส่เป็นประสบการณ์เพราะพวกเราทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาทุกวันนี้เห็นไหมมีประสบการณ์ทุกคนเพียงแต่ถ้าเรา ฝืนใจนิ่งๆนิ่งๆให้มันเกลียดอะไรหน้าด้านไว้ก่อนนะนึกออกไหม บางคนแนะนำให้มองผู้ฟังเหมือนหมูเหมือนหมาผมไม่แนะนำนะอย่าไปมองบางคนบอกให้นึกเหมือนหมูเหมือนหมาจะได้ไม่ต้องกลัวจะได้พูดได้โดยไม่เกรงพวกเราอย่าไปนึกแบบนั้นให้นึกว่าเขาเป็นเพื่อนเราเขาไม่มีใครโห่ฮาเราหรอก นะอย่างดีก็แซวเล็กน้อยก็ก็ก็ฝืนใจหน้าด้านคุยไปก่อนพอมันได้ที่ปุ๊บมันติดเทอร์โบปุ๊บเราจะพูดได้เห็นไหมดึงเรื่องที่เรามีประสบการณ์เข้าไว้ เห็นไหมท่านสังเกตว่าผมจะเล่าเรื่องอะไรผมดึงไปเรื่องที่ผมมีประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาที่ผมเคยพบมาที่ผมเคยเห็นมาเห็นไหมพอเรามีเรื่องที่เคยเจอเคยพบเคยเห็นเรามีประสบการณ์เราพูดได้ไหมพูดได้ แต่ถ้าให้ผมไปพูดเรื่องคลังผมไม่เคยมีประสบการณ์พูดได้ไหมพูดไม่ได้ให้ผมไปพูดเรื่องช่างมีนะพูดไม่ได้ยกเว้นผมเคยไปฟังเรื่องช่างอะไรมาแล้วผมมีประสบการณ์อย่างเงี้ยผมพูดได้ นะเพราะฉะนั้นพวกเราอย่าข้อแรกเลยพวกเราต้องกล้าพูดผมหวังใจว่าวันนี้ผมมาพูด เป็นไตเติ้ล บริบทต่างๆท่านไปเจอกับเหตุการณ์ต่างๆต้องไปปรับเอาเองนะคุณเป็นพิธีกรต้องปรับยังไงคุณเป็นพูดแบบ present งานคุณไปพูดแบบบรรยายสรุปเป็นยังไงคุณต้องปรับตามบริบทมันนะ ไม่ใช่อันนี้คือแค่พื้นฐานในการพูดเป็นลักษณะเป็นกลางๆไว้วันคุณไปเจอเหตุการณ์จริงคุณต้องปรับต้องใช้แล้วก็หวังใจเป็นว่าเดี๋ยวงานเลี้ยงรุ่น เขาตั้งใจจะให้มีพิธีกรประจำรุ่นถูกไหมคุณก็รับอาสาก็เลยผมอยากเป็นแต่อย่าทำให้งานเขาเละ ศึกษาให้ดีพิธีกรพูดเนี่ยอย่าให้ติดขัดอย่าให้มันพูดแล้วโอ้มันอะไรเกรงหรือว่ามันมันพูดแล้วก็นำเสนอไม่ดี